สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหลังพี่เป้าวันนี้ก็วันอังคารที่ 26 มกราคมนะครับ วันนี้ก็มีทีเด็ดมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันครับ หลายคนที่เข้าชมก็ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่นะครับ แต่ใช้ชื่อเดิมนะครับคนเซียนบอล หลายคนยังไม่รู้ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เมื่อคืนก็เข้าเต็มๆนะครับ เมื่อคืน พี่เป้าก็ให้ ทางฝั่งสเปอร์ไปนะครับ สเปอร์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ก็เอาชนะบุกไปชนะวีคอมได้นะครับ4-1 ก็ผ่านสบายวัดสบายนะครับ ใครที่ตามพี่เป้าเมื่อคืนก็ รับเต็มๆนะครับ วันนี้พี่เป้าก็มีทีเด็ดมาฝาก กันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ เป็นฟุตบอลโกปาเดเลนะครับ เป็นคู่ระหว่าง งูใหญ่นะครับ อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลานนะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลา 02:45 นะครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ ก็เป็นอินเตอร์นะครับชนะไป 4 ครั้งนะครับ แล้วก็เอซีมิลานชนะ 1 ครั้งนะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์นะครับ ก็มีชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ ก็ผลงานโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ถึงแม้นัดล่าสุดก็จะเสมอนะครับ ส่วนทางฝั่งเอซีมิลานนะครับ ทีมเยือนผลงาน 5 นัดหลังสุดก็มีชนะ 3 แพ้ 2 ครับ ผลงานดีเช่นกันครับ ก็เป็น 2 ทีมที่มีผลงานดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ทรงบอลเกรดบอลก็คล้ายใกล้เคียงกันมากนะครับ แล้วก็เกรดบอลก็อยู่ในระดับเดียวกัน คู่นี้โอกาส จบด้วยผล เสมอมีสูงนะครับ แต่ยังเชื่อว่าอินเตอร์ <coughs> ยังมีทีเด็ดที่ขาด เกมรุกยังคมกว่าเอซีมิลานนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับเสียงแหบเสียงแห้งไปหน่อยนะครับ เพราะเอซีมิลาน บอลถ้วยนี้ ก็ จะ ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ เกมรับยังมีปัญหาครับเวลาเล่นเป็นทีมเยือน ต่างจากงูใหญ่นะครับ เวลาเล่นในบ้านพวกเขาแข็งแกร่งมากนะครับ <coughs> แล้วก็มุ่งมั่นถ้วยนี้มากนะครับ จึงมองว่าน่าจะเป็นทางฝั่งอินเตอร์นะครับ น่าจะเอาชนะได้ครับ สกอร์ที่คาดก็ 2-1 นะครับ เป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับ ที่เปิดบ้านเอาชนะเอซีมิลานไป2-1 คู่นี้ฟันธงเชียร์เจ้าบ้านครับ อินเตอร์มิลานครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ ชื่นชอบการวิเคราะห์ สไตล์พี่เป้านะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลบ้านๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ วันนี้เราเชียร์อินเตอร์มิลานไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ